โอ้โหตัวใหญ่เลยนะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่นะเมาโอ้ action สุดยอดเลย
แล้วทำไมนี่มันกลมๆอย่างนี้ล่ะ โอ้นี่กระติด
อืม เฮ้ยติด
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อปากแน่นมากครับ
หัวหลุดครับ
โอ้โห
สวัสดีตอนสายๆครับผมมากู้เบ็ดครับ ยังนิ่งอยู่เลยนะครับผมไม่มี action อะไรเมื่อคืนก็มานะแต่ว่าปลาไม่ติดเลยครับ เหยื่อหมดบ้างไปบางคันก็มาเปลี่ยนเหยื่อแล้วก็กลับบ้านกับเซียนุครับผม เดี๋ยวเราไปนี่ไปดูกันนะครับ
โอ้โหตัวใหญ่เลยนะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่นะเมาโอ้ action สุดยอดเลย นะเมา action สุดยอดเลย
ของเซียนุกินแล้วครับ ดูดูดูกล้องด้วย
อืม ดูอยู่
โอ้
ของเซียนนุติดครับผมของผมติดครับพี่น้อง
ไหนวะ
เฮ้ย ปะน้ำกับเพื่อนมาตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยหอยเซียนุติดสองอันเลยบอก
เอ้าอีกแล้วครับของผมครับพี่น้อง
อะไรวะ
อืม หุ่นน่ะหุ่นน่ะหุ่นน่ะ
แล้วทำไมนี่มันกลมๆอย่างนี้ล่ะ โอ้นี่กระติด
อืม เฮ้ยติดว่ะเดี๋ยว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 
เอาแล้วไม่ได้เอาถุงใส่ปลามาบ่
ไม่เจอมา
เอาเอา
อู้อู้พี่น้องพี่น้อง พี่น้อง
อุ้ยปลาดุก
ปลาดุกครับ
นั่นบอกแล้วว่าหมานี่มีปลาดุก
ปลาดุกครับพี่น้อง
อุ้ยหนึ่งปีจะได้ครั้งหนึ่งครับ
อือหือ ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
เฮ้ยหมาแล้วเว้ย
เห็นเงียบๆเนาะ
มันลืมเอาถุง
อู้ดูของนายดิ อู้
โอ้ดูดูดูเดี๋ยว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 ค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป
อู้ อู้ เร็ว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 ไปนี่ก่อน
โอ้ยลืมคิดว่ามันเฉยเลยไม่ได้เอาถุงมา
เฮ้ยไอเหยื่อปูเหยื่อปูตึงเหยื่อปูตึง เฮ้ยเหยื่อปูตึงน่ะ
ตึงแค่บ่
เห็นไหม ตึงตึง
เร็ว เร็ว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 
เดี๋ยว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 
ค่อยเดินค่อยเดินเดี๋ยวล้มนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ว่า
เดี๋ยวนายเปิดของนายก่อน
มันตึงเชือกมันไม่ตึงเบ็ด
เดี๋ยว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  นายบอกแล้วไอ้เหยื่อปูอ่ะ โอเคครับพี่น้อง
โอ้อย่าปูครับผม
เหยื่อปูทำงานครับ โอ้ถือสองกันเลยผมเอ้าโอ้โหติดเหลืองไหมเนี่ยเกงในเนี่ย
ติดติดติด
ดูครับพี่น้อง แม่ครับ นาผจญภัยผมครับ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อปากแน่นมากครับ
หัวหลุดครับ โอ
โอ้โห้ โอ้โหพี่น้อง
บอกแล้ว
ผมว่าแล้วเหยื่อปู
คัดไซ ถ้าเหยื่อปูนี่
เหยื่อปูจริงๆโอ้โห
คัดไซ
นี่ครับพี่น้อง โอ้โห
โอ้
สุดยอดครับ สุดยอดครับเหยื่อปูครับวันนี้
ไซคัดไซ
โอ้โห ติดไหมหลังนั้นติดไหม
ไม่ติด
ไม่ติด อันนี้ก็ไม่ติดของนายนี่
ถ้ามีเหยื่อปูนะ
บอกแล้วครับเหยื่อปู แน่นอนครับจริงๆครับเหยื่อปูครับ โอ้โห ผมพูดกับน้าผมไปแล้วเมื่อเช้าเนี่ยยังไงก็เหยื่อปูแน่นอน แหม เบลอเลยครับพี่น้อง
เออเอาโทรศัพท์ถ่ายรูปได้ไหม
ได้
กดแชร์เออ
โอเค หืมเหยื่อปูจริงๆอ่ะ อย่าถือลงน้ำนะ
โอ้ลืมเอาไม่ไม่ได้ถุงมา
อย่าถือลงน้ำนะ
ฮะ
เอาไว้นี่ก่อนไหม จับตัวปลาดิ
โอ้จับตัวปลา
หน้ากระดูกนายก็ถือเอาหน้าก็ถือเอา หน้าเออเข้าป่าหาไม่เจอนะตัวใหญ่แค่ไหนก็หาไม่เจอ
ปลาหาเจออยู่ เดี๋ยวจะเข้าอันนี้หาไม่เจอ
ลงน้ำเหรอ
เออ
แล้วเบ็ดนายก็ไม่ท้อนให้ดูอ่ะ
กลัวปลาลุดดิ
ไปพี่น้อง
โอ้ดูขึ้นเลย
ผมว่าแล้ว
เซียน
เฮ้ยฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้ก็ผู้วันเย็นนี้ไง นะ เรานู่นเดินลัดลงคนามาเลยเห็นไหม เราเดินลงคนามาเลย
โอ้คันนี้ไม่ติดครับ
ไก่ตัวนี้เนี่ยมันตีหน้ามานายได้ยินน่ะ น้ำเมาใส่พอดีเลยอ่ะ นายบอกตรงมุมตรงมุมพอดีอ่ะ แม่เหยื่อปูเนาะจริงๆเนาะ
บอกว่าจะมีเหยื่อปูนี่สุดยอดเหยื่อปูน้อยเนี่ย
ไงติดไหม
ไม่ติดครับ
นี่ของนาย
ไหนไหนเบ็ดเนี่ย
นู่นน่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินล่วงหน้าไปก่อนนะครับ พี่น้องเดี๋ยวให้น้าผมเก็บเบ็ดตามหลังครับโอ้โหถึงถุงใส่ปลา ก็ไม่ได้ถือลงมาครับพี่น้อง
มันมันจะบอกว่ามันไม่เห็นปลาดิ้นน่ะ
เออ
แล้วมันคือมันก็ไม่กินก็คิดว่าคงมันคงไม่ได้อ่ะ
แหม โอเคครับ นี่ก็ไม่ติดครับนี่ นี่ก็นิ่งเลยครับ พี่น้อง แล้วก็นิ่งครับข้างหน้า หมายนี้แน่นอนจริงๆครับ ผมว่าแล้วผมได้ยินเสียงตีน้ำมันตอนผมใส่เบ็ดอะดังตู้มเลย เดี๋ยวนะผมตามมาทีหลังครับนั่นถือปลามาด้วยโหลำบากมากเลยครับทริปนี้ ถุงถือปลาไม่มีถุงใส่ปลาก็ไม่ได้ถือมาสักคนครับพี่น้อง อุ้ยอุ้ยน้ำเมา อู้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 พี่น้อง นี่ครับ
เจอน้อยเจอน้อย
อู้อู้พี่น้องพี่น้อง อู้ ติดครับของผมครับพี่น้อง นี่ครับ ติดครับ ไม่รู้ครับว่าปลาอะไรครับ เดี๋ยวรอน้าผมก่อนนะครับพี่น้องสักครู่ เดี๋ยวรอน้าผมมาสักครู่ครับพี่น้อง โหเชือกตึงเปี้ยเลยครับ ขอให้ไซส์เท่าน้าผมนะครับพี่น้องไอ้ก็ใหญ่กว่านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนนะครับโอ้โหนู่นครับอยู่ตั้งไกลครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ โอ้ลากปลามากับน้ำเลยครับพี่น้อง <laughs> อย่างกับทำปลาท่องเที่ยวครับ โอ้ดูครับพี่น้องพี่น้อง
กดกดแอร์ทุกคนถ่ายพอ
ดูครับ ถ่ายแล้วอัดแล้วถ่ายอันนั้นแล้วภาพนี้อ่ะถือนายนายจะดึง
นะ
เอา เออนอนนายจะดึงนู่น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  อู้อู้อู้พี่น้องพี่น้อง ดูสิครับเห็นไหมครับอือหือแหมโอ้โหช็อตสวยๆโอเคครับผมจะทำการดึงนะครับ
ดึงเลยบอกอ๋อดึงเลยปลาเลยครับ
โอ้ย โอ้โห
โอ้ยปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกครับพี่น้อง
โอ้ย่างย่างลอยปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุก
ย่างรอยย่างรอย
นี่ครับ
โอ้ยยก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 สูง
โอ้ยยยยยย โอ้ยปลาดุกปลาดุก
ไปไปไป
โอเคครับ ไปเดี๋ยวผมจะถือปลานะผมว่าพี่น้องนะผมถือกล้องมั่งท่านนี้
<laughs> ไป
โอเคครับนี่ครับปลานะผมโอ้โหช่อนไซส์สวยครับ
มัน มันเจ็บไหมวะอนุ
โอ้
หมดไหมวะนี่
หมดเฮ้ย
กระบอลเลยเนาะ
บาท
อ่ะโอเค น่าจะไม่ติดแล้วพี่น้อง ว่างเงียบเหลือเกินในฝั่งนู้นอ่ะ เอาละครับทุกคนครับเช้านี้กับหมายแรกครับผม โอ้ปลาช่อนไซส์ใหญ่ครับเหยื่อปูครับ ไม่มีผิดหวังครับถ้าเหยื่อตัวนี้ครับ สุดสุดสุดยอด โอ้ใหญ่มากเบลอเลยพี่น้องแล้วก็ปลาดุกครับผม งามๆครับไป เจ๋วครับผมถ่ายรูปให้
ดีกันแล้วพูดเสร็จก่อน
โอเคครับทุกคนผมก็เรียบร้อยครับผมเซนุได้ตัวหนึ่งนะครับผม <laughs> ผมได้ตัวได้สองตัวหมายนี่หมายสวยสวยผมไม่รู้จะอธิบายความสวยนี่สวยมากแต่ปลาขึ้นเยอะแยะมันไม่กินเลยพี่น้องเดี๋ยวตรงที่ใส่ตรงนู้น ตรงคะนาฝั่งนี้นะครับ น้ำมันเน่านะครับแต่ฝั่งนี้น้ำมันก็ปกตินะเพราะว่าใบไม้มันเยอะนะครับติดต้นยูคาติด อะไรเป็นต้นไอ้ใบไม้กอหญ้าอะไรมันเน่าแล้วแต่มันไม่กินเลยนี่สิเหยื่อไส้เดือนด้วยนะ แปลกใจเหมือนกันครับสงสัยต้องใช้เหยื่อเหยื่อพิเศษหน่อยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ ลูกสาวผมหลับเดี๋ยวผมว่าจะไปเกิดบ้านเดี๋ยวจะไปหาเหยื่อปูกันนะครับ ไป เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สนุกครับผม ลุ้นมันจริงๆปักเบ็ดนี้สนามสนามไปครับ
แน่นอนครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
ยังไงก็ ฝากติดตามเพจเซียนนุด้วยนะครับ
เจนุอ่านป่า YouTube แล้วก็ Facebook ครับผมไป
ครับผม